มิดฟิลด์ตัวรับอดีตแชมป์บอลถ้วย เอฟ เอ คัพในวัย สิบเก้า กับกวางโซ่งมหาภัย ยุคอเล็กซานเดร์กามา ฟลุ๊ควราวุฒิโมทิม เลขาเดมาเล่าให้ฟัง เด็กตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เกิดในครอบครัวยากจน พ่อแม่แยกทางกัน อาศัยอยู่กับแม่และญาติ เรียนโรงเรียนวัดหนองหม้อช่วงประถม เริ่มจากฟุตซอลมากกว่าฟุตบอล จากการตามลูกพี่ลูกน้องไปเตะบอล คือจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลของฟลุ๊คม หนึ่ง คัดติดโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ได้ทุนเรียนฟรี แต่อยู่ได้แค่เทอมเดียวก็ออกเพราะคิดถึงบ้าน เลยกลับไปเรียนโรงเรียนปริยโชติแถวบ้าน กลายเป็นเด็กเรียน แต่ไม่ได้เรียนเก่ง ต่อมาโรงเรียนได้ส่งฟุตบอลไพรม์มินิสเตอร์รุ่น สิบแปด ปี ฟลุ๊คได้เข้าร่วมทีมด้วย ช่วงอยู่ม สอง จะขึ้นม สาม แบกอายุไปเล่น ไปเข้าตาอาจารย์สยามสิทธิอำไพตอนเล่นนัดชิงที่เจอทีมของอาจารย์ เลยดึงมาเล่นในระดับจังหวัด และย้ายมาเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบจิรประวัติ โดยแม่ไม่อยากให้ไป เพราะกลัวจะเป็นเหมือนเดิมอีก แต่ครั้งนี้มีเพื่อนหลายคน ฟลุ๊คอยากเล่นบอลอีกครั้ง เพราะเริ่มไม่คิดถึงเรื่องเรียนแล้วในช่วงที่ไปเล่นให้สวนกุหลาบจิรประวัติเข้ารอบประเทศทั้งหมดทั้ง Prime Minister สิบหก ปี ฟุตซอลออมสินได้อันดับ สาม ประเทศ บอลกรมพละได้รองแชมป์ถ้วยคอได้เลื่อนชั้นขึ้นถ้วยขอบอล เค เอฟ ซี เจ็ด คน อยู่กับอาจารย์สยามสิทธิอำไพได้ สอง ปี อาจารย์ย้ายไปทำอะคาเดมี่เชียงราย ได้ชวนเด็กๆในคาถาไปด้วย ก็เลยลองตามไปซึ่งอาจารย์สยามเขาเป็นห่วงกลัวจะไปไม่สุดทำให้ฟลุ๊คตั้งใจมากต้องทำให้ได้ เพราะรู้ว่าความลำบากมันน่ากลัวแค่ไหน ไม่อยากทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เรียกว่าแบกความหวังครอบครัวไว้บนบ่าเต็มๆย้ายไปสู่เหนือสุดแดนสยามกับโรงเรียนอบจเชียงรายในสมัยนั้น เป็นอะคาเดมี่เชียงรายยูไนเต็ดรุ่นเดียวกับจ๊อบโชติพัฒน์พุ่มแก้วที่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กและเอกนิษฐ์ปัญญาที่ตอนนี้อยู่ทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบัน ชีวิตที่นี่ของฟลุ๊คได้เปลี่ยนไปอย่างถาวร ได้เล่นกรมพละ สิบหก ปี ตอนอายุเต็มรุ่นขึ้นถ้วยขอ ปี สองพันสิบห้า ตอนม หก กวางโซ่งส่งทีมเด็กไปลุย Thaileague สี่กับน่าน เอฟซี ฟลุ๊คได้ลงต่อเนื่อง แต่ด้วยร่างกายเด็กมัธยมวิ่งแป๊บเดียวก็หมดต้องปรับเรื่องกล้ามเนื้อและระบบหายใจในฟุตบอลอาชีพ ได้เจอต่างชาติเป็นความท้าทายใหม่ๆ ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ในระดับเยาวชน เข้าสู่ระบบอาชีพอย่างเต็มตัวกับกวางโซ่ง ถูกส่งไปตามสโมสรต่างๆที่ส่งแข่งในตอนนั้น ผลงานในช่วงนั้นที่ดีที่สุด พาเชียงรายซิตี้เลื่อนชั้นจาก Thaileague สี่ สู่ Thaileague สาม ในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เล่นเชียงรายซิตี้เลกแรก และเลกสองย้ายมาเชียงรายยูไนเต็ดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในยุคกาม่าเมื่อปี สองพันสิบแปด ตอนอายุ สิบเก้า ถือว่าเป็นประสบการณ์อันดีเยี่ยมของหนุ่มวัยคะนองรายนี้จุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นในช่วงโควิดปี สองพันยี่สิบ เตะไป สาม นัดกับเชียงรายซิตี้ ลีกปิด และสัญญาหมดกับกวางโซ่ง กลับไปช่วยที่บ้านทำธุรกิจสูบส้วม และไม่ได้หาทีม จนมาถึงช่วงตลาดกำลังจะปิดวันสุดท้าย โค้ชวุฒิวริศบุญศรีพิทยานนท์ เฮดโค้ชเกษตรศาสตร์ โทรมาพอดี เลยได้เซ็นกับเกษตรทีมใน Thaileague สอง เลยเข้าไปขอบิ๊กฮั่นมิติติยภัยรัตน์ออกจากทีมไปเก็บเลเวล เก็บประสบการณ์ เป็นครั้งแรกที่ออกจากอ้อมอกกวางซ่ง สองพันยี่สิบ ไปช่วยเกษตรลง สิบเก้า เกมจบอันดับ สิบห้า รอดตกชั้น สอง คะแนน สองพันยี่สิบเอ็ด ไปสงขลา เอฟ ซี สิบเก้า เกม จบอันดับ สาม ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบสอง เล่นให้กับสงขลา เอฟ ซี เลกแรก แปด เกม เลกสอง มาน้อยกรุงเทพได้แชมป์ เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่มตอนล่าง จบอันดับ สี่ สองพันยี่สิบสาม ย้ายไปจันทบุรี เอฟ ซี ใน Thaileague สอง ได้เล่นเต็มๆ ยี่สิบหก นัด จบอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ล่าสุดปีนี้เล่นให้โปลิศเทโรใน Thaileague สอง ลงไปแล้ว สิบ นัด ตอนนี้ทีมอยู่อันดับ สิบสาม ที่เป้าหมายต้องไปเล่นเพลย์ออฟให้ได้ จากเด็กนครสวรรค์ได้โอกาสที่ดีได้เข้าสู่อะคาเดมี่ใหญ่อย่างเชียงรายยูไนเต็ด ห้า ปีกว่าที่ได้ฝึกวิทยายุทธลูกหนัง และได้เติบโตตามเส้นทาง ความฝันของฟลุ๊คก็เหมือนทุกคนที่อยากติดทีมชาติไทย และถ้ามีโอกาสอยากกลับไปเล่นให้เชียงรายยูไนเต็ดทีมที่สร้างเด็กหนุ่มคนนี้ขึ้นมา คำหนึ่งของเจ้าของเรื่องนี้ที่ฝากไว้ เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องสู้ เคยท้อแต่ไม่ยอมถอย ฟลุ๊ควราวุฒิ โมทิม
คิดว่า อยากให้ให้สู้ดีกว่าครับ เพราะว่า เก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ทุกวันนี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อกับเวลาแบบผิดหวัง หรือคาดหวังมากเกินไปแล้วไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ คิดว่าให้สู้ไว้ก่อนผมว่าความอดทนเนี่ยครับเดี๋ยวก็สำเร็จเองครับ เอ่อสำหรับเด็กๆก็ ขยันมากกว่าเพื่อน แล้วก็มีเวลา มีเวลาแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ เพิ่มตัวเองตรงไหนไม่มีก็ไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า ถ้าเราเท่าเพื่อนเราก็ไม่เก่งกว่าเพื่อนครับ